สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเลขเด็ดกันนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดชุด สิบสอง ตัวนะคะ แนวทาง เลขท้าย สอง ตัว รางวัลที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ สามห้า สี่หก สี่แปด หกห้า หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า และ เก้าสาม ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ เลขเด็ดชุด สิบสอง ตัว แนวทางเลขท้าย สอง ตัว รางวัลที่หนึ่ง สามห้า สี่หก สี่แปด หกห้า หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า และ เก้าสาม ค่ะ ชุด สิบสอง ตัว แนวทางเลขท้าย สอง ตัว รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีเลขเดียวกันกับชุด หก ตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ สี่หก หกสี่ วันนี้ก็ชอบเลขหกนะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ ในชุดนี้ที่มีเลขหกก็คือ สี่หก หกห้า หกแปด และ เจ็ดหก ค่ะ ชอบ หกสี่ หกห้า แนวแนวนี้นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ พอใกล้วันแล้วค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะ ตอนสรุป ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ จะเน้นหกอะไร อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาเลขเด็ด ชุด สิบสอง ตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันค่ะ รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ